ก็เราก็เข้าไปเป็น member
อา
แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะคะธุรกิจก็ขยายได้รับการบอกต่อนะ
อืม
ค่ะ
คะก็อันนี้เป็นผลงาน
มีหลายอย่างด้วยกันเนาะจริงๆก็อยากยกกลัวตกนะ
จากการที่เรา ได้จากการสร้าง connection นะคะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าจากที่เราทำส่งออกเนี่ยเราไม่มี connection ในนี้เลยไม่มีใครรู้จักเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่วันหนึ่งเมื่อเรา มีเพื่อนๆที่ทำธุรกิจด้วยกันเรามีโอกาสประชาสัมพันธ์บอกคุณความดีของสินค้าเราเราก็เกิดการบอกต่อได้รับความ
ค่ะ อืม อืม
อืม
ไว้วางใจให้ออกแบบผลิตภัณฑ์
อืม
ค่ะในลักษณะอื่นๆ
สิ่งเหล่านี้เป็น corporate premium ที่เราทำให้กับองค์กร
อืม
อ๋อ
ต่างๆซึ่งตอบโจทย์เฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างอันนี้ก็เป็นโครงการของทาง บริษัทประกันภัย
อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะคะที่หนึ่งที่ต้องการสนับสนุนโครงการส่วนพระองค์คือใช้ผ้าศิลป
ของ
อืม
ชีพเราก็นำผ้านะคะ
ค่ะมาบุใช่ไหมคะเป็นปก
มาออกแบบให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม
อืม ค่ะตั้งโต๊ะได้ด้วย
นะคะ ตั้งโต๊ะได้ด้วยแล้วก็ทรงคุณค่าด้วยเพราะเป็นสมุดคำสอนพ่อ
นะคะ ค่ะ อาละค่ะคุณปิงคะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือทำทั้งของที่เป็นสมุดจดทั่วไปกับรับทำสำหรับองค์กรด้วย
ค่ะของพรีเมียม เอา
สำหรับ
แล้วก็ใช้
ด้วย
องค์กร
connection ในการขยายนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณปิงค่ะ
มีคำถามหนึ่ง
ค่ะ
ชอบ
สรุปนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปละ
ได้เนาะคำถามหนึ่งนะ
ค่ะ
ต่อจากนี้แล้วเนี่ยมีนวัตกรรมอะไรที่กำลังจะออกมาผลงานชิ้นต่อไปนะเพราะว่าการขายสินค้าหรือแสดงสินค้าอย่างเงี้ยอะไรคือสิ่งที่คุณสินีเนี่ยกำลังจะออกมาในอนาคตสำหรับสินค้าใหม่ๆผมทราบความลับมีตัวหนึ่งอยากแหมเก็บไว้อีกละ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เกี่ยวกับโลกร้อนน่ะ
<laughs> ค่ะ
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 ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ของซีนิตเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะ concern เรื่องของโลก global ในแง่ของการใช้วัสดุ
อา ค่ะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอืมค่ะ
อย่างตัวสมุด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างตัว Sequence เองเนี่ยรุ่นล่าสุดเนี่ยที่ยังไม่ได้ออกจำหน่ายเนี่ยนะก็จะเป็นวัสดุที่เป็น
ค่ะ
กระดาษรีไซเคิล
มีทั้งกระดาษรีไซเคิลกับเป็นทั้งหนังรีไซเคิล
อืม
อ๋อเป็นหนัง
ค่ะ
แล้วก็
รีไซเคิลด้วยว้าว
ก็
กระดาษข้างในรีไซเคิลแล้วก็หมึกที่ใช้เนี่ยเป็น organic ink
โอ้โฮ
อืม
นะคะ
นี่เป็นการต่อยอดนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ต้องบอกว่าตามเทรนด์ด้วย
ใช่ครับ ตามเทรนด์ อืม
ค่ะ
นะคะเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรที่จะเพิ่มเติมคุณปิงเห็นว่ามีสัมมนาด้วยนะคะเผื่อว่าไปหาความรู้นะคะเป็นสัมมนาเกี่ยวกับอะไรคะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ ครับ นะครับ ก็อย่างที่คุณสินีพูดนะครับนักธุรกิจทุกคนนะครับนวัตกรรมอย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
connection นะครับในเดือนนี้นะครับในเดือนกันยายนเนี่ยมีงานครั้งใหญ่ประจำปีนะครับที่เป็นสัมมนานะครับ
ค่ะ อืม
วันศุกร์ที่ 21 กันยายนนะครับจะมีสัมมนาที่เราเรียกว่าสัมมนาการสร้างเครือข่ายทางด้านธุรกิจผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจที่จะมาเจอกันประมาณ500กว่าผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ในวันนั้นก็จะมี ผู้ที่มีความรู้นะครับในเรื่องของการสร้าง connection ซึ่งเป็นกูรูระดับโลกมาพูดนะครับชื่อดร.ไอเวนไมส์เนอร์นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งปกติแล้วท่านเองเนี่ยเดินทางหลายประเทศหาโอกาสยากมากท่านจะมาแบ่งปันครับเคล็ดลับในการสร้าง
ค่ะ
connection อย่างไรที่จะขยายลูกค้าใหม่ช่วงต่อไปช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงของการลงมือปฏิบัติครับเพราะนักธุรกิจไทย
ค่ะ ค่ะ
นั่งฟังอย่างเดียวเบื่อครับต้องลงมือทำแลกเปลี่ยนนามบัตรกันเลยครับได้ partner ได้อะไรต่างๆสุดท้ายอันสุดท้ายก็คือฟังมี
ต้องลงมือทำ ต้อง action ค่ะ อืม
business matching ครับจากทางด้านพม่านะครับเพราะตอนนี้ตลาดพม่ากำลังบูมมากก็จะมีนักธุรกิจพม่ามาพูดด้วยและรวมถึงในด้านของตลาดเทรนด์ทางด้านสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ โอ้
เราได้รับเกียรติทางด้านของ MD ของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับจะมาพูดว่าเทรนด์ของสุขภาพในเอเชียสำคัญอย่างไรด้านนี้ใครที่ต้องการทำตลาดทางด้านของสุขภาพนะครับห้ามพลาด
ค่ะ ค่ะ
เพราะ crisis สิ่งที่เกิดขึ้นในยุโรปอเมริกาญี่ปุ่น เชื่อได้เลยว่านะครับผมพยากรณ์ไว้เลยว่าคนจะหนีมาอยู่ที่เอเชียมากขึ้น
อ่า
เมืองไทยมีหมอที่ดีมาก
โอเคค่ะ
แล้วก็จะทำให้ตลาดทางด้านของโฮมสเตย์ดังมากใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะค่ะก็ไปเจอกันค่ะ
เพราะนั้นใครสนใจนะก็ไปเจอ เพราะนั้นติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นนะครับบนจอนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอะไรค่ะวันนี้นะคะเราได้ความรู้กันไปมากมายนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจ SME Secret เรายังมาไขเคล็ดลับในการทำธุรกิจนะคะให้กับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์แบบนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะทางด้านของคุณสินีนะคะจาก Zenith Enterprise นะคะและแหมคุณปิงของเรานะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะทุกสัปดาห์เลยขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์หน้านะคะเรายังมีประเด็นที่น่าสนใจที่น่าติดตามนะคะประเด็นทางเศรษฐกิจต่างๆก็คือเรื่องของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจหรือว่าเอเปกนั่นเองซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของบ้านเราก็จะเดินทางไปร่วมการประชุมด้วยนะคะและปิดท้ายรายการในวันนี้ค่ะจะทิ้งท้ายไปด้วยภาพนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ร่วมชื่นชมกับความสำเร็จและความมานะพยายามของนักกีฬาคนพิการของคนไทยเนี่ยในกีฬาพาราลิมปิกนั่นเองนะคะเรามีคลิปน่ารักน่ารักของเด็กนักเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษานายายอามนะคะจังหวัดจันทบุรีที่ร่วมกันทำมาให้กับฮีโร่เหรียญทองในพาราลิมปิกเกมนะคะคุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไว้ด้วยคลิปน่ารักน่ารักแล้วกันนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ กลับบ้านพี่ลุงกลับบ้านพี่จีปิงป้องได้เหรียญทองมาคนไทยบอกว่าคนไทยบอกว่าพี่ลุงเหมือนมามือวิ่งเร็วไวต้องสู้ต่อไปต้องสู้ต่อไปที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราพี่ลุงสู้เขาพี่ลุงสู้เขาพิสูจน์ว่าเรานั้นไม่ใช่ด้อย พี่รุ่งโรจน์ ไทยนิยม สู้ สู้เย้